สวัสดีครับ วันนี้ก็เพิ่งทานข้าวเสร็จ วันนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสมานั่งกับผู้ลี้ภัยสองท่านนะฮะ
เอ๊ะฉันรีแล้วเหรอ
หนึ่งอันนี้ก็ on the way คือฉันไม่นับนะฮะ ก็อันนี้ก็น้องติโต้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ลี้ภัยมานะฮะอันนี้มาจากประเทศ
ประเทศลาว
ประเทศลาว
เอาจริงต้องว่าหนีมาจากประเทศไทย
มาจากประเทศไทย
ตั้งแต่ปี2557
ส่วนคนนี้ก็กำลังตามมานะคะ อันนี้คือพี่ป้องค่ะ
สวัสดีค่
อ่า
มีป้องไก่บ้านใช่
ะ
จำเสียงของโอลีฟเลยอ่ะ
ไหมครับ
ยายกอกค่ะ เดี๋ยวนี้เราไปไหนกันเนี่ย อ่ะเล่า
อ่ะเดี๋ยวจะพาไปย่านตุ๊ดค่ะเดี๋ยวจะพาไปยูเพล็กซ์
มันเป็นย่านของเราเหรอ
ก็อยากไปดูพวกรักเพศว่าเขาอยู่กันยังไง
มันคือบ้านหลังที่สอง
คือป้องบอกว่าวันนี้คนจะเยอะ เป็นน้องๆของเราที่อยู่ต่างจังหวัดพวกแบบว่าชายขอบ
ค่ะ
วันนี้จะขึ้นมาจัดเต็ม เพราะพรุ่งนี้จะมีงานราย
อย่า
พรุ่งนี้พุนติมคืออะไร
พรุ่งนี้หรอ พรุ่งนี้ไม่มีธีม
จะแต่งชุดธรรมดามา
หนูแต่งชุดธรรมดา
ก็คงจะเหมือนกันนะคะ
ไม่หญิง
ไม่หญิงค่ะ ไม่หญิง
แต่งหญิงไหม
ไม่รู้อ่ะ
อีกแล้วเหรอ แล้วพรุ่งนี้คือแดด
พรุ่งนี้แดดนะคะ
ทั้งแดดทั้งฝนนะคะ
จะสี่สิบนะคะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะมีฝนด้วย
ใส่วิก
หน้าทั้งหน้าเมือกทั้งจะเหงือกพยูนต่อเลยนะ
จะสังขยาพรุ่งนี้รู้ค่ะ
ใช่อืม
เอาละค่ะ ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปดูงาน Pride จะเอาสองคนเนี้ยขึ้นเสลี่ยง
เอ้ย
พะ
ไปหอคำ
แล้วเผาแม่งเลย โอเคค่ะ
ไม้ลงมาอยู่แดงฉันมันยาวันเมื่อเริ่มรักกับใครอาจจะไม่ใช่รายการเราสำคัญนะคะรู้ใจค่ะรายการป่วยบังคับ I love it อาปารีอาบารีละอาบารี